ข่าวด่วนครับทุกคน ล่าสุดช่องเจ็ดนะครับได้ทำข่าวผู้ใหญ่บ้านออกมาขอโทษทางด้านหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสื่อดังตอนนี้ก็เริ่มออกมาตีข่าวแล้วนะครับโดยช่องเจ็ดนะครับได้พาดหัวข่าวเอาไว้ว่าผู้ใหญ่บ้านขอโทษสาวน้อยเพชรบ้านแพงจบดราม่าผู้ใหญ่บ้านอัดคลิปขอโทษหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงพูดไม่ดีใส่ไมค์ออกหัวกระจายข่าวนะครับทำให้กระทบแล้วก็เป็นกระแสดราม่างานหอมแดงบ้านขุมคำอำเภอวังหินจังหวัดศรีสะเกษนะครับเรียกได้ว่านะครับทางด้านช่องเจ็ด เอช ดี เนี่ยก็ได้มีการลงคลิปวิดีโอนะครับแล้วก็เป็นพาดหัวข่าวเอาไว้นะครับผู้ใหญ่บ้านขอโทษสาวน้อยเพชรบ้านแพงนั่นเองครับทุกคนตอนนี้ก็คือไปถึงสื่อใหญ่ดังระดับประเทศแล้วนะครับสำหรับช่องเจ็ด เอช ดี เพิ่งลงข่าวเอาไว้นะครับเมื่อไม่กี่นาทีที่ผ่านมานี่เองครับทุกคนนะก็ถือได้ว่าเป็นกระแสเรื่องราวดราม่านะครับหลายวันที่ผ่านมาครับทุกคนต้องบอกว่าอุ้มอิ่มข่าวกระแสเนาะแล้วก็ทุกคนเนี่ยเกาะติดสถานการณ์ตลอดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่เริ่มเกิดเรื่องขึ้นมาครับทุกคนไม่ว่าจะเป็น ทางด้านผู้นำต่างๆครับทุกคนที่ออกมาโพสต์ต่างๆนานาครับพวกเราก็ได้เกาะติดสถานการณ์ครับจนกระทั่งนะครับข่าวดังหลายๆช่องเพจดังหลายๆเพจนะครับเอาไปตีข่าวกันนะครับจนกลายเป็นกระแสระดับประเทศกันแล้วตอนนี้นะครับไม่ใช่แค่แฟนคลับหมอลำเท่านั้นครับที่ออกมาวิพากษ์วิจารณ์เกี่ยวกับเรื่องนี้ครับสังคมไทยเลยก็ว่าได้ครับทุกคนที่ออกมาคอมเมนต์นะครับตามช่องทางต่างๆครับแล้วก็ไม่เห็นด้วยกับทางผู้ใหญ่บ้านนะครับที่ได้ออกมาพูดแบบนั้นครับทุกคนจนกระทั่งนะครับบอสโจเนี่ยได้ออกมาเอาสัญญาครับมากางให้กับแฟนๆได้ดูกันเลยครับว่านี่คือสัญญาจ้างที่แท้จริงนะครับเนาะทั้งนี้ทั้งนั้นวันนี้ทางผู้ใหญ่บ้านก็ได้ออกมาอัดคลิปวิดีโอนะครับเป็นที่เรียบร้อยขอโทษแฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเรียกได้ว่าโอ้โหโด่งดังไปถึงช่องเจ็ดกันเลยทีเดียวนะครับนะอ่ะวันนี้นะครับทุกคนเดี๋ยวเรามารอติดตามสถานการณ์กันอีกว่าจะมีช่องไหนทำข่าวบ้างนะครับตอนนี้แฟนคลับ เอฟ ซี เนี่ยก็ค่อนข้างจะ ส่งมาให้อุ้มอิ่มข่าวกระแสค่อนข้างจะเยอะเหมือนกันเกี่ยวกับ feedback ในเรื่องนี้นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยหลายคนก็ออกมาเรียกร้องนะครับให้คนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ออกมาขอโทษให้คบกันใช่ไหมครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็อ่ะอุ้มอิ่มก็รอติดตามสถานการณ์อีกนะครับว่าจะมีอ่าใครที่อยู่อ่าที่เป็นที่เกี่ยวข้องในเรื่องนี้ออกมาขอโทษอีกไหมนั่นเองครับทุกคนแต่ตอนนี้อ่าทางด้านช่องเจ็ดเนาะก็พาดหัวเอาว่าจบดราม่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็คิดว่าน่าจะจบกันแล้วเนาะทุกคนเนาะคนอีสานบ้านใกล้เรือนเคียงกันนะครับก็ให้อภัยกันได้เนาะหลายคนที่มาคอมเมนต์ในช่องอุ้มอิ่มข่าวกระแสเนี่ย ครึ่งหนึ่งนะ ร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็ให้อภัยกันบ้างแล้วนะครับทุกคนเนาะในตอนนี้เพราะว่านะครับก็บอสโจก็ได้พูดเอาไว้เมื่อวานนี้ก็ขอเป็นคลิปวิดีโอออกมาขอโทษแฟนๆก็แล้วกันเนาะเพราะว่าในขณะที่พูดออกหัวกระจายข่าวหรือว่าออกไมค์เนี่ยก็ท่านก็พูดออกไมค์ใช่ไหมครับทุกคนนะโอ้โหตอนนี้คือช่องเจ็ดออกมาทำข่าวก็คือไม่ใช่ธรรมดาเลยนะกลายเป็นแบบว่าเป็นประเด็นร้อนในเรื่องในตอนนี้เลยนะครับเอาทำเอานะครับแฟนคลับ เอฟ ซี เนี่ยก็ทำเข้าไปกดไลค์กดแชร์กันเยอะมากๆนะครับกับเหตุการณ์ที่ผ่านมานะครับกับกระแสดราม่างานหอมแดงบ้านขุมคำอำเภอวังหินนะครับและต้องบอกแบบนี้ครับผลกระทบเนาะไม่ได้เกิดขึ้นเฉพาะท่านผู้ใหญ่บ้านคนเดียวนะครับทุกคนเนาะผลกระทบเนี่ยเกิดขึ้นกับชาวบ้านนะที่เป็นเกษตรกรเนาะ อุ้มอิมก็เพิ่งทราบเพิ่งทราบนะครับทุกคนว่าในหมู่บ้านนั้นน่ะเขาอาชีพส่วนใหญ่เลยเป็นอาชีพที่ทำเกี่ยวกับเกษตรกรนะครับเพราะฉะนั้นแล้วคนที่ได้รับผลกระทบโดยตรงเลยเนี่ยก็คือเกษตรกรเลยนะครับและอุ้มอิ่มนะครับก็ได้ไปดูนะครับใน feedback ต่างๆครับทุกคนที่ ชาวบ้านเนี่ยได้ไปเรียกร้องกันนะครับในกลุ่มจังหวัดศรีสะเกษนะครับในเพจจังหวัดศรีสะเกษนะครับชาวบ้านบ้านขุมคำเนี่ยไปไปเรียกร้องเยอะนะไปเรียกร้องนะครับให้ผู้ใหญ่บ้านเนี่ยออกมาขอโทษนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นไม่ใช่แค่พวกเราชาวเน็ตหรือว่าแฟนคลับของสาวน้อยเพชรบ้านแพงเองที่ออกมาเรียกร้องนะครับชาวบ้านก็ได้รับผลกระทบ เป็นวงกว้างเช่นเดียวกันครับบางคนก็คือแบนเลยนะครับจะไม่ซื้อหอมแดงที่บ้านนี้เลยอะไรแบบนี้ครับทุกคนเนาะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยพอเกิดเหตุการณ์แบบนี้แล้วอ่ะอยากให้ทุกคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องเกี่ยวข้องเนาะออกมาขอโทษทางด้านแฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพงนั่นเองครับทุกคนแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็คิดว่าน่าจะจบแล้วเนาะหรือว่ายังไงครับทุกคนพี่มองว่ากับเหตุการณ์นี้ผู้ใหญ่บ้านเนี่ยก็ถือเหมือนกับเป็นตัวแทนหมู่บ้านเนาะออกมาขอโทษนั่นเองนะครับทุกคนนะอุ้มอิ้มข่าวกระแสคิดว่าก็น่าจะจบแล้วนะครับแล้วก็คิดว่าตอนนี้ข่าวก็กำลังทยอยลงกันเรื่อยๆนะครับอย่างที่ทุกคนทราบว่าตอนนี้ก็คือข่าวเนี่ยเริ่มเอาไปทำแบบเป็นวงกว้างเลยนะตั้งแต่แหม่มโพธิ์ดำนะครับลามมาถึง ทีวีพูนะครับทีวีพูเสร็จปุ๊บนะครับเมื่อวานนี้ก็มีหลายๆช่องไม่ว่าจะเป็นคนลูกทุ่งนะครับได้ออกมาทำข่าวเกี่ยวกับเรื่องนี้กันนั่นเองนะครับทุกคนแล้วก็ตามมาด้วยช่องเจ็ด เอช ดี นะครับทุกคนที่ได้ออกมาโพสต์นะครับเป็นข่าวออนไลน์เนาะช่องเจ็ดนะครับแล้วก็คิดว่านะครับก็หลายๆช่องก็คงจะได้เอาไปตีข่าวกันสำหรับเรื่องนี้ส่วนคนที่ยังไม่ทราบก็มีนะทุกคนอ่าหลายคนยังไม่ทราบก็มาคอมเมนต์ในแฟนเพจของอุ้มอิ่มข่าวกระแสนะครับอยากให้อุ้มอิ่มเล่าว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นหรือว่าประมวลผลเรื่องราวที่เกิดขึ้นให้ฟังหน่อยใช่ไหมครับถ้าไปติดตามเนาะอันนี้สำหรับเฉพาะในแฟนเพจนะครับอุ้มอิ่มเห็นหลายคอมเมนต์อ่าเฉพาะในแฟนเพจของอุ้มอิ่มข่าวกระแสแล้วกันครับ ไปดูตั้งแต่คลิปแรกเนาะที่อุ้มอิ่มได้มีการทำข่าวเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับแล้วก็จะเข้าใจทั้งหมดเลยนะครับเกี่ยวกับประเด็นนี้เนาะ ก็สรุปสั้นๆง่ายๆก็คือ ก็มีผู้ใหญ่บ้านนะครับ ที่ท่านออกมาขอโทษนี่แหละครับ ได้พูดหัวใส่หัวกระจายข่าวนะครับ ว่าหมอลำเลิกเร็วนะครับ ต่อไปจะไม่จ้างแล้วประเด็นคือมีแค่นี้เลย เหมือนกับพูด เอาใจลูกบ้านเนาะในขณะที่ที่คนเนี่ยเข้ามาคอมเมนต์เป็นแบบนี้นะครับ ว่าเอาใจลูกบ้าน แล้วก็ทำให้สร้างความแบบว่าไม่พอใจให้กับแฟนคลับ เอฟ ซี แล้วก็สร้างความน้อยใจให้กับหมอลำครับ บางคนถึงขั้นร้องไห้เลยนะบอสโจออกมาเผยนะครับ ว่าทำไมถึงพูดขนาดนี้ประมาณนี้นั่นเองครับทุกคนนะอ่ะจบดราม่าผู้ใหญ่บ้านนะครับอัดคลิปขอโทษหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพง พูดไม่ดีใส่ไมค์ออกหอกระจายข่าวนะครับทำเป็นทำให้เป็นกระแสดราม่า งานหอมแดงนะครับ บ้านขุมคำอำเภอวังหินจังหวัดศรีสะเกษนะครับ ก็ถ้าอยากจะไปดูข่าวต่อนะครับ ก็เข้าไปในในช่องช่องเจ็ด เอช ดี เลยนะครับเนาะตอนนี้ก็บอสโจก็ได้มีการเข้ามาแชร์แล้วนะครับเนาะอ่ะ สำหรับคลิปนี้หรือข้อความนี้ใครมีความคิดเห็นยังไง คอมเมนต์มาได้แล้วก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ให้อิ่มข่าวกระแสอีกเช่นเคยนะครับ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามด้วยกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดทุกๆคลิปของอุ้มอิ่มข่าวกระแสนะครับ แล้วก็เชื่อว่า ช่องเจ็ดลงแล้วเนี่ยน่าจะมีช่องดังหลายๆช่องนะครับทยอยทยอยตามมาแล้วก็ในช่วงนี้เนาะบอสโจเนี่ย on tour อยู่ที่ภาคอีสานอยู่ แล้วก็เร็วๆนี้ก็น่าจะมา on tour อยู่ที่กทมนะครับและคิดว่าสื่อต่างๆก็คงจะได้มาสัมภาษณ์กันอีกนะครับเพราะว่าตอนนี้สื่อสื่อใหญ่ระดับประเทศเนี่ยยังไม่ได้สัมภาษณ์บอสโจแบบสดๆเลยนะครับว่าเหตุการณ์มันเป็นยังไงอะไรยังไงนะครับก็มีแค่บอสโจเนี่ยออกมาพูดในรายการอยากคุยอยากเคลียร์ของตัวเองเท่านั้นเองนะครับทุกคนแล้วก็ทางข่าวเนี่ยก็ไปไปลงกันแบบเยอะแยะมากมายกันเลยทีเดียวนะครับเนาะอ่ะ สำหรับข่าวนี้อุ้มอิ่มข่าวกระแสก็แค่นี้นะทุกคนเนาะ ฝากทุกคนด้วยกันแล้วกันนะครับขอบคุณทุกคนด้วยที่ support ในช่องอุ้มอิ่มข่าวกระแสด้วยไม่ว่าอุ้มอิ่มจะลงคลิปไปทุกคนก็คือกดไลค์กดแชร์กันหนักมากขอบคุณมากๆนะครับพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทุกคนนะครับที่เป็นกำลังใจให้กับอุ้มอิ่มข่าวกระแสนะครับแล้วก็อย่าลืมห้ามข้ามโฆษณานะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับอุ้มอิ่มครับ